ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบักบุรอด ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบักบุรอด
ไป
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
ขอจบคลิปสำนี้นะจ๊ะเด้อ
ตาตา
จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่นะเด้ออย่าลืม สั่งชามารีฟีดบ่ในน้ำลูกลูกรถลูกสาวยายลองนี่นะจ๊ะเด้อ
รอดนี่อ่ะน้ำลายเหยมาแต่ไกล อืม อืมอ่ะ เอาลูกมา แซ่บ กิน เลย กินเลย กินอ่ะกิน
บุญรอด เล่นรถ
อ้ำ
อัปโหลด
อ้ำ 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 อืม แซ่บเหรอ แซ่บแซ่บ อืมอมเลย
บอมหน่อย เล่นเนี้ยเล่นไม่ปอมหน่อยแล้ว อืมน้องมาลงตัวดำๆ มันมัน
โอ้ ไปนั่งใกล้มันพอ เอาแต่รูปมันหน่อยค่ะแล้วบอกช่องนะ ให้ผู้ใหญ่อยู่นำแน่
อืม
ใช่บอกมูรอด ฮะ ใช่บอฮัม ให้แม่เท่ากินบงนู่นี่ฮอตติดใจกู
อย่าง
อ๋อ
บักทั่วดินล่ะ
บ่เดียวเฮ้ย
มันคือบักทั่วดินแท้
มันติดติดชื่อ
น่าค่ะอุ้ยเลยอย่าง
เอามีใจอันขนมนี่ละอันนะมันกินอยู่
มันคอมกก็ดินแม่
คุกไปกับมักถั่วดินใช่ไหม แซ่บ
อืม ไข่มัน
แซ่บบ่
ไข่มัน
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ เตาดิจ้ะปิด ปิดไว้บ่กินก็ปิดเลยมันนะบ่กรอบ บัดยากก็ออกมากินละวะ เนาะ
เบิดระบอีลูก ในปากเบิดระบ
เบิดแล้วนะผักมันนะ <laughs> แซ่บบ่ อ้วนบึกอยู่กินอย่างวะ
ขนม
ให้ถ่ายดูบุญรอดเนาะ ต้มยำ ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะทางลูกทางพ่อเวินไปเวินมาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าตาถาก็ไม่มีเงินเดือนกินไอ้รถก็ไม่มีเงินเดือนก็เวินไปเวินมา <laughs> ยายนี่แหละเป็นคนหาเงิน เลสงสัยมันไปโรงเรียนเนาะรถเนาะ
อืมมันตันไปโรงเรียน
กินแล้วก็ล้างสะอาดเอา ต้มยำอันนี้ ต้มยำปลาเมื่อคืนเนี่ย กินบบึก แกงมื้อเช้านี่บ่อยรถอันนี้
อืม
ใครแกงวะ
ก็
บอก
อืม เราไปใจอันมองมา
อืม มอง เธอสาวผู้ช่วยจึงนี่มอง เอฟ ซี บอกว่าไม่ได้ถ่ายบุญรอดให้เบิ่งเลยคุณยาย
อืม โดนเลย ย้ายไปงานศพนี่แล้วก็บ่ได้ใช่
ยายก็เพิ่งมามาแล้วก็ออกไปทำคอนเทนต์ข้างนอกเนาะ
อยู่เลยเซาเอาอ่ะน้ำเบิดอะบ่ เอาน้ำเบิดอะ อ่ะมาสัตว์เนี่ยเพิ่นอยาก ขนม
อืมมันแซ่บ
อ่ะ ที่ไป ไม่ค่ะให้บักลาแล้วกิน ไปซื้อมาเช้าว่าเบิดสองห่อพอดี ขนม
อย่าให้มันกินหวานนะเดี๋ยวมันจะเป็นเบาหวานนะ
อืมบ่บ่แม่นเอาหวาน เอาขนมธรรมดา
ต้องซื้อนมจืดให้น้องกิน
บ่กินแล้วนมจืด มันก็บ่หวานนี่แหละน้ำผึ้งนี่ก็ได้ เขาก็อย่าใส่หลาย นม ให้ปกติ
ต้มยำปลาอันนี้นะ
อ้าลึกไปยังไง
นะ ฮะ
อืม เอาบัวไหล
ไอ้รถมึงไล่ไล่สดอยู่บ้าง
เอามาให้ อืม
เอา คือมีไล่
มันอร่อย
โอ้ขยันมั่งจะได้เงินเร็วๆ โทรศัพท์เสียบหรือเปล่าตอนเนี้ย
อืม
ไปเสียบเลยเจมจะเอาให้เขาไปกรอกพินให้เนี่ย
เสียเพชรอย่างค่ะเก่งอยู่
อืม
นี่
แบตมีหรือเปล่า
นี่แปดสิบเก้า เปอร์เซ็นต์
แปดสิบเก้า
อืม มึงก็เสียให้มาเลย ลงชื่อบอกบุญรอด
ไอ้รถมึงลบออกแบบไหนมึงลบออกจากโทรศัพท์เลยบอกอันนั้นน่ะ
ออกจาก YouTube เลยนะ ออกไปเลย
เป็นอยู่บ่
เป็น ออกบ้านท่าลงอะไรอ่ะ
ลบ ฮะ
ลบออกไปเลย
เบิ้งเอามามึงเนาะ เอามาสะก่อนรถกูเบิ้งสะก่อน มันแม่นลบแบบฮันลบออกจาก YouTube มันบ่ได้ออกอ่ะ
เป็นอยู่
อืม มันมีอีกอันหนึ่ง ชิโล
มันก็บ่มีแล้วเนาะก็ลบแล้วก็ยังว่า
ยูทูบมึงไหม <coughs> ก็มีแล้วกูเห็นเขาบอกว่ายังไม่ลบอยู่ มึงลบแบบไหนของมึงวะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ